ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีแฟนๆ FC ช่องน้องพังไข่มุกนะครับ อยู่กับผมนะครับในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ วันนี้ก็ พาน้องไข่มุกมา ไอ ดึงนมพังวันวิสานะครับ ก็คือ ปั๊มนมแหละครับ ให้มีน้ำนมมากๆ ตอนนี้น้องก็กินนมได้แล้วนะครับ น้องก็กินนมได้แล้วนะ กินนมแม่ได้แล้ว อันนี้ก็ คือดีใจมากเลยนะครับ ที่น้องเขา กินได้นะครับ กินได้เมื่อคืนนะครับ ช่วงประมาณตี 3นะครับ ก็กินนมแม่ได้ประมาณตี 3ครับ ก็ดีใจมากเลย นี่ก็พาน้องไข่มุกมา ก็คือแบบว่า น้องเขาดึงนมแม่ไม่ทันนะครับ ก็เอาน้องไข่มุกมาช่วยนะครับ เอาน้องไข่มุกมาช่วย น้องเซนะครับ น้องเซ เกาหลีนะครับ เกาหลี ดูท่าเดิน ปล่อยน้องไข่มุกเล่นกับน้องนะครับ อันนี้มาปล่อยเด็กน้อยเล่นด้วยกันนะครับวันนี้ พาน้องไข่มุกมาเล่นกับน้องนะครับ ไข่มุกบอกน้องว่าเดินดิเดินเดินเดินเร็ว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 เดินดิ ปล่อยกินนมมรกต ไข่มุกบอกจะพาพี่เดินไปไหนเนี่ย ฮะ ไข่มุกบอกจะพาพี่เดินไปไหนเนี่ย พี่ก็เหนื่อยนะ แหม เล่นแรงไข่มุก ไข่มุก เฮ้ยน้อง <laughs> แน่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะทำน้องนะ เออ อันนี้ก็ถามทักทายกันนะครับเป็นไงบ้างออกลูกเป็นไงบ้างเจ็บไหม เจ็บบ้างหรือเปล่า ไข่มุกไข่มุก อย่าเห็ดน้องนะ อันนี้ก็เดินอะไรเนี่ยเดินอะไรเหรอฮะเดินอะไรเหรอเดินไปไหน หืม ดูทรงผม ทรงผมยังจ้าบนะครับทรงผมยังเท่มากเลย หืม อันนี้ก็กลัวน้อยหน้าเหลือเกินเลย โอ้เล่นกับน้องก็ไม่ได้ ไข่มุกมีขี้น้อยใจนะครับ บางอารมณ์ถ้าวันไหนไม่สนใจเขา สนใจตัวอื่นก็ไม่ได้ นะเห็นไหม ถอย ถอยเลยถอย ก็ให้เล่นกับน้องเนี่ยเป็นยังเยอะไข่มุกเอ้ย นะ เออเนาะ ไข่มุกบอกไม่สนใจหนูเลยนะ <laughs> ดูตานะครับ ดูความน่ารักของน้อง ก็ดีใจมากนะครับ ที่น้องกินนมได้แล้วนะครับ ก็จะบอก FC ว่า น้องกินนมได้แล้วนะครับ กินได้เมื่อตอนตี 3นะครับโอ้โหดีใจอย่างมากเลยนะครับ คือดีใจมากเลย คือมันต้องใช้เวลาครับ คือเราต้องปล่อย เฮ้ยไข่มุก ดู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  เอ้ย นี่แหละครับผมถึงไม่ค่อยอยากจะมาปล่อยด้วยกัน ต้องระวังนะครับ กลัวไข่มุกจะดันน้องลงนะ วันนี้ก็พามาชมความน่ารักของช้างน้อย2ตัวนะครับ วันนี้ ดูครับเดินไปหากินนมแม่เขาอีกแล้ว คือไปปั๊มนมนะครับ คือนวด ให้หัวนมมันนิ่มนะครับ คือถ้าแข็งมากน้องก็ยังกินไม่ได้นะครับ ก็ พี่เมย์ก็ให้ผมมาช่วยให้เอาลูกช้างมาปั๊มนม เพื่อที่ให้มันนิ่มนะครับ มาไข่มุกมา เพื่อที่ให้นิ่มเพื่อที่จะช่วยให้น้องเขาดูดนมกินนมแม่ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ โอ้นี่ก็หางหลุดหมดแล้ว ก็ดีใจแทนพี่เมย์ด้วยนะครับ ที่น้องกินนมได้เมื่อคืนนะครับ ก็ดีใจมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาบอก FC แล้วครับว่าน้องกินนมได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ น้องแข็งแรงดี แต่เพียงแค่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เอาน้องอาบน้ำแค่นั้นเองนะครับ คือช้างน้อยถ้าได้อาบน้ำบ่อยๆ ได้เล่นน้ำบ่อยๆ จะแข็งเร็ว จะคือแบบว่ากล้ามเนื้อเขา จะแข็งแรงดี คือถ้าเล่นน้ำบ่อยๆไข่มุก ไม่ใช่พี่สมบูรณ์นั่นแหละ น้องยังเล็กอยู่ อย่าทำน้อง ตามนะตามคน ทักทายหน่อยเร็วทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อย เร็วเร็ว ทักทาย FC หน่อยเด้อ เร็วหนูขอกำลังใจหน่อยค่ะคนละ1ไลค์1แชร์ มาอีกแล้วครับไข่มุก แอบมีงอนแน่ <laughs> แอบมีงอนนะครับหนูแอบมีงอนดูความขี้อ้อนนะครับแหมสุดยอดเลยไข่มุก อ้อนเก่งเหลือเกินนะลูก ฮะ กลัวแต่ผมจะไม่สนใจกลัวแต่ผมจะไม่รักนะไข่มุก ดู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 ครับดู ดู ไม่ให้จับน้องเลยอะจับน้องดีกว่าเว้ยไม่รักแล้วไข่มุก เล่นกับน้องดีกว่าเว้ย เล่นกับน้องดีกว่าเว้ย ถอยเร็วลูกถอยถอยถอยเร็วถอย เร็ว ดูดูดูอุ้ยดูทีอย่างงี้อู้อ้อนผมสุดยอดนะครับ ดูอย่างเงี้ยอ้อนผมสุดยอดนะไข่มุกอะแน่ เออ ครับผมคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องน้องพังไข่มุกให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอา คลิปพวกนี้แหละครับมาพัฒนา เพื่อที่จะให้ได้ คลิปออกมาได้ดีกว่านี้นะครับก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านด้วยนะครับคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ